เรียกว่าตัว Psychology of Market Cycle นะครับผม เป็นกราฟที่เอาไว้ดูเกี่ยวกับ sentiment นะครับ หรือแบบอารมณ์ของนักลงทุนแล้วกัน ว่าแต่ในช่วงตลาดของเขาเนี่ย จากอดีตที่ผ่านมา ถ้าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจในการลงทุนนะครับ มันก็จะแบบเป็นตามคำพูดที่ให้เห็นนะครับ อย่างเช่นผมจะให้ดูนะครับ ว่าอย่าง hope อะไรเงี้ย ตอนที่ราคากำลังแบบไต่ขึ้นมาปุ๊บ คนก็จะบอกว่า เฮ้ย เริ่มแล้วอะ มันอาจจะแบบมีการมีความหวังละ พอราคามันขึ้นอีก จะเริ่มคิดแล้วว่า เฮ้ย เราเชื่อแล้วว่ามันมาแน่ๆ เราเชื่อแน่นอนว่ามาแน่ๆนะครับหลังจากนั้นปั๊บเรามองถึงขั้นสูงสุดก็จะเป็น euphoria นะครับผม euphoria นี่คือเหมือนแบบเอาตรงถ้าเทียบกับตลาดคริปโตอ่ะก็อาจจะเป็นช่วงที่แบบประมาณ all time high อะไรอย่างเงี้ยนะบิตคอยน์ไปเป็นแสนอะไรอย่างงี้เออมันก็นะครับตามนั้น แต่พอแบบตลาดมันลงมาอย่างเงี้ยเออก็เริ่มมีการแบบ anxiety เห็นป่ะเริ่มมีกังวลแล้วแบบเอ้ยเราจะโดน margin call ป่ะนะก็เริ่มมีการ denial denial ก็คือเหมือนแบบปฏิเสธว่าเฮ้ยนี่มันจริงๆเหรอมันไม่จริงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้พอมันราคามันลงอีกก็เริ่มเกิดแรง panic แล้วครับพอมัน panic ปั๊บอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกคนก็แห่กันขายแห่กันขาย ซึ่งเอาตรงแล้วพวกนี้เขาเรียกว่าเป็นการลงทุนตาม sentiment psychology แล้วกัน ไม่มีการแบบว่าใช้เขาเรียกว่า indicator อื่นเนาะ
แล้วตรงนี้นี่คุณปรินมองว่าเราน่าจะอยู่ประมาณแถวๆไหนครับด้วยราคาตอนนี้
ผมมองว่าน่าจะอยู่ประมาณแบบ anger นะ anger เพราะว่าแบบว่าอารมณ์ของตลาดอะกำลังคิดว่าแบบโอเคเราแบบใคร short the market นะทำไมมันถึงเกิดเรื่องนี้ขึ้นรัฐบาลไม่ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยประมาณแล้วน้องแตมคิดยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผมคิดว่าก็น่าจะอาจจะอยู่แถวๆ late capitulation นะครับก็คือผมมองว่าก็อาจจะตกได้อีกครับยังมีโอกาสตกได้อยู่แต่ว่าก็น้อยครับอาจจะตกอีกไม่เยอะมากครับอย่างที่คุณปริ้นบอกนะครับว่าอันนี้มันก็จะบอกถึงอารมณ์นักลงทุนในแต่ละช่วงซึ่งสุดท้ายเราก็รู้ใช่ไหมครับว่าการลงทุนเนี่ยเราจะมาใช้อารมณ์ไม่ได้เพราะฉะนั้น
อืม ใช่
เราก็เลยจะมาเสนอกันครับว่าเราถ้าเกิดไม่ใช้อารมณ์เนี่ยเราจะวิเคราะห์ตลาดยังไงดี
สวยๆเลยครับผมวันนี้เราก็มาแนะนำเกี่ยวกับเครื่องมือที่ใช้วิเคราะห์ตลาดนะครับอ่ะเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ
สี่สัญญาณที่ใช้วิเคราะห์ตลาดได้ที่เราเลือกมาในวันนี้นะครับเส้นสีน้ำเงินจะแสดงให้เห็นถึงสภาพเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เส้นสีแดงจะแสดงให้เห็นถึงสภาพของตลาดเอ่อวิธีดูนะครับสี่ indicator ก็จะมีอันแรกเลยคือ consumer expectation ซึ่งตัวนี้ครับเป็นตัวเลขที่เอามาจากการรวบรวมผลสำรวจจากผู้บริโภคห้าร้อยคนนะครับจะถามคำถามในสามประเด็นหนึ่งก็คือการเงินส่วนบุคคลสองคือมุมมองของผู้ให้สัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับสภาพทางเศรษฐกิจระยะสั้นและระยะยาว และก็สามคือทัศนคติต่อการจับจ่ายใช้สอยครับซึ่งตัวเลขนี้มันก็สำคัญเพราะมันก็จะบอกว่าโดยรวมแล้วเนี่ยผู้บริโภคในในสหรัฐอเมริกาคิดยังไงกับสภาพเศรษฐกิจยังมีกำลังซื้ออยู่ไหมยังจับจ่ายใช้สอยมากอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับตัวเลขต่อไปนะครับก็จะเป็น industrial production ตัวเลขนี้ถ้าเกิดดูที่สไลด์ต่อไปนะครับจะเห็นว่ามันเอาไว้ดู
อ๋อ
มูลค่าโดยรวมของผลผลิตจากภาคอุตสาหกรรมครับ ซึ่งอย่างที่เรารู้กันว่าของทุกอย่างที่เราใช้กันอยู่หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันก็มาจากภาคอุตสาหกรรมเป็นสัดส่วนใหญ่ มันก็เป็นเหมือนกับหนึ่งใน indicator สำคัญว่าตลาดช่วงนี้มันกำลังขยายตัวอยู่ หรือมันกำลังหดตัวอยู่ ถ้ามันขยายตัวไอ้ตัว industrial production ผลผลิตเนี่ยมันก็ต้องเพิ่มขึ้นถูกไหมครับ ซึ่งในกราฟนี้ก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่ในภาพรวมใน
อืม
long term เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะขึ้นมาตลอดตั้งแต่ช่วงปี สองสิบเอ็ด มีตกลงไปนิดนึงตอนเอ่อช่วงเดือนกันยาปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราดูในช่วงปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มที่จะแบนมาตั้งแต่ในช่วงเดือนเมษายนนะครับหรือประมาณ สาม เดือนที่แล้ว ซึ่งก็แปลว่าในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจเริ่มชะลอตัวแล้ว ยังไม่หดตัวแต่ก็เริ่มที่จะชะลอแล้วนะครับ กลับไปรูปเมื่อกี้นะครับ ก็อันที่ สาม ก็จะเป็นในส่วนของ interest rate หรือว่าราคาค่าดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็อย่างที่บอกถึงความสำคัญนะครับว่ามันก็เป็นตัวที่เอาไว้ควบคุมสภาพคล่องของเงินในตลาดว่าในตลาดจะมีเงินเยอะหรือเงินน้อยนะครับ ซึ่งในตอนนี้ก็อย่างที่รู้กันดีว่าครั้งที่แล้วขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครั้งนี้เงินเฟ้อยังขึ้นอยู่อย่างนี้ ก็อาจจะขึ้นสูงต่อไปอีก เราก็เลย mark เอาไว้ว่ามัน rising rapidly หรือว่าขึ้นอย่างเยอะมากๆครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่สำคัญนะครับ ก็อย่างที่เคยพูดไปแล้วใน อี พี ก่อนหน้านี้เคยอธิบายไปแล้วว่า yield curve คืออะไร invert คืออะไร ล่าสุดครับ เมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วมันกลับมา invert อีกแล้วครับ yield curve เอ่อสองปีกับ สิบ ปีครับ เอาง่ายๆ สั้นๆ มันก็คือ recession กำลังจะมาครับ ค่อนข้างแม่นครับตัวนี้ ทีนี้โอเค ถ้าเกิดเรามาดูภาพรวม อันแรกเราก็มองว่ามันอยู่ช่วง early recession อันที่ สอง กับอันที่ สาม อยู่ช่วง full recovery full recovery ก็คือเป็นเหมือน peak ของตลาดนะครับ อันที่ สี่ ก็เป็น early recession เหมือนกัน ดังนั้นโดยรวมแล้ว ผมก็มองว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่กำลังจะเข้า recession ครับ แต่ว่ายังไม่เข้าเต็มตัว
ผมก็มองเหมือนกันว่าเราอาจจะอยู่ช่องที่เป็น early recession นะครับอืมเพราะว่าแบบว่าเอ่อ interest rate ก็กำลังจะขึ้นเนาะอ่าจะขึ้นรัวๆแล้วก็แบบตัว yield curve ก็ invert ไปละแบบรอบสองรอบเงี้ยครับอืมเราอยู่ช่วง early แล้วว่างั้นเถอะ
การที่เรามาวิเคราะห์กันอย่างเงี้ยครับว่าเราอยู่ตรงไหนเนี่ยมันก็จะช่วยได้ว่าเราควรจะไปลงทุนที่ไหนนะครับ
อืม
อย่างถ้าเกิดดูในรูปต่อไปนะครับ ก็จะบอกว่าในช่วงที่ตลาดหดตัวหรือว่าตลาดขยายตัวเนี่ยเราควรจะไปลงทุนตรงไหนนะครับ ซึ่งโอเค ถ้าเกิดเราดูนะครับใน stage แรกของการหดตัวของเศรษฐกิจเนี่ยเราควรจะไปดูที่สินทรัพย์ปลอดภัย อย่างเช่น พันธบัตรรัฐบาล ซึ่งอาจจะมีการให้ผลตอบแทนน้อย แต่ว่าด้วยความที่ตลาดมันกำลังจะแย่นะครับ แปลว่าเราควรจะอยู่ในสินทรัพย์ที่ปลอดภัยที่สุด ซึ่งก็คือพันธบัตรรัฐบาลครับ แล้วก็การที่เศรษฐกิจมีการหดตัวแบบนี้ครับ มันก็จะเป็นไปได้ว่าธนาคารกลางก็อาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ย ซึ่งก็จะทำให้พวกพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยได้ประโยชน์ไปด้วยครับ ก็เลยควรจะดูในช่วงนี้เพราะราคาจะถูก แล้วก็ต่อไปใน stage ที่สองนะครับ ตอนที่หรือว่าเป็นจุดที่ต่ำที่สุดของการหดตัวของเศรษฐกิจ เราก็ควรจะไปดูที่ตลาดหุ้น เพราะว่าในช่วงที่เศรษฐกิจหดตัวมากที่สุดนะครับ แปลว่า คนจับจ่ายใช้สอยกันน้อย output น้อยกำไรน้อยรายได้น้อย ราคาหุ้นก็จะตกไปเยอะมาก ในช่วงที่เศรษฐกิจหดตัวมากที่สุดก็เป็นช่วงที่เราควรจะเข้าไปซื้อหุ้นหรือว่าช้อนตัวที่เราอาจจะ เล็งมานานแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปพอตลาดเริ่มที่จะกลับตัว แต่ว่าอาจจะยังไม่ถึงกับ expand แต่ว่าเหมือนกับเริ่มหดตัวน้อยลงเรื่อยๆ โชว์ว่าโอเคมันกำลังจะเริ่มดีขึ้นแล้วอย่างเงี้ยครับ ก็ควรจะไปดูพวกสินค้าที่ความเสี่ยงสูงขึ้น หรือว่ามีความผันผวนเยอะกับตัวเงินเฟ้อนะครับ อย่างเช่น อสังหาริมทรัพย์ หรือว่าสินค้าโภคภัณฑ์ หรือว่าที่สำคัญเลยเนี่ยคือทรัพยากรธรรมชาติครับ เพราะว่าพอเศรษฐกิจกลับมากลับมา active ได้มากเหมือนเดิมมี output เยอะมีคนใช้จับจ่ายใช้สอยเยอะเนี่ยพวกบริษัทต่างๆ ก็จะต้องเหมือนกับกลับมาซื้อพวกทรัพยากรธรรมชาติเพื่อไปผลิตของ เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะน่าลงทุนในช่วงที่ตลาดเริ่มที่จะกลับตัวครับ
อืม
ขออนุญาตไม่ลงลึกนะครับ มันก็เป็นออเดอร์เดิมเลยครับ ก็คือเริ่มเริ่มขายพันธบัตร แล้วก็เริ่มขายหุ้น แล้วก็เริ่มขายพวกทรัพยากรธรรมชาติหรือสินค้าโภคภัณฑ์ครับ
การที่เราเอาแบบข้อมูลตรงนี้มาเอาตรงๆก็คือ Bitcoin อ่ะหรือว่าคริปโตเองอ่ะมันก็เหมือนว่าเคลื่อนไหวมี correlation ไปกับตัวสินทรัพย์เสี่ยงพวกนี้ใช่ปะอย่างเช่นแบบพวกหุ้น tech หรือว่าหุ้นเมกาอย่างเงี้ยครับ ราคาของมันอ่ะแบบเอาจริงอะผมเคยไปดูมา correlation มันแบบประมาณแบบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยบางจังหวะคือแบบเคลื่อนไหวเหมือนกันเลยครับมันทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเราอาจจะต้องแบบเออใช้ข้อมูลทางเอ่อเศรษฐกิจมาดูตัวหุ้นด้วยเออมาดูเศรษฐกิจอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อมาสะท้อนถึงตลาดคริปโตนั่นเองนะครับอันนี้อ่ะไหนๆก็มาถึงถามว่า
ใช่ครับ
Bitcoin bottom หรือยังนะครับผมก็อันนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าแบบตัวการเคลื่อนไหวของ Bitcoin อะครับราคามันเคลื่อนไหวไปตามเศรษฐกิจของอเมริกาครับผมในภาพมันจะเห็นได้ว่ามันมีภาพของตัวกราฟเส้นสีขาวเส้นสีขาวเนี่ยก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็น balance sheet balance sheet ของทั้งเฟดนะครับทั้งแบบ บี โอ เจ นะครับผมแล้วก็แบงก์ของ Japan เนาะแล้วก็มีของ อี ซี บี นี่คือ balance เฟดทั้งหมดเลย นะครับรวมทั้งหมด แล้วก็สีเหลืองอ่ะก็คือ Bitcoin นะครับจะเห็นได้ว่าช่วงประมาณปี สองพัน สองพันสิบแปด ครับไอตัวกราฟสีขาวอ่ะมันกดหัวลงเออเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่เฟดอ่ะทำการ คิว ที หนักๆอะครับเหมือนว่าแบบลดสภาพคล่องเนาะลดไอตัว balance sheet อ่ะลดขนาด
ครับ
balance sheet ทำให้ตัว Bitcoin นะครับหักนะครับตัดตัวลงมาช่วงนั้นประมาณ หมื่นสี่พัน อ่ะ หมื่นสี่พัน หมื่น หมื่นสี่ หมื่นสาม เงี้ยตกมาเหลือ สี่พัน นะครับผมจะเห็นได้ว่าช่วงนั้นอ่ะตัวราคาของ Bitcoin อ่ะมัน correlation ไปกับตัว balance ของเฟดนั่นเอง การที่เฟดเนี่ยทำทำการ คิว อี ในช่วงโควิด สิบเก้า นะครับจะเห็นได้ว่าพอจำนวนเงินอ่ะมันสูงขึ้นมาประมาณแบบชันมากๆแบบเนี้ยทำให้ตัว Bitcoin ราคาก็พุ่งขึ้นเหมือนกัน correlation ระหว่างตัวราคา Bitcoin กับตัวของจำนวนเงิน balance sheet ของเฟดหรือว่าของแบงก์พวกนี้ครับมันจึงสัมพันธ์กันนะครับเหมือนที่แบบสุภาษิตที่เขาบอกว่า don't fight with Fed นะครับ
ใช่ครับ มีคนวิเคราะห์เยอะเหมือนกันนะครับว่าส่วนหนึ่งก็คือตัวฟองสบู่ในโลกคริปโตที่เขาบอกกันเนี่ยมันมาจากการที่รัฐบาลแจกเงินคนเยอะมากๆก่อนที่คนจะต้องการครับในช่วงโควิดแรกๆที่คนยังจับจ่ายใช้สอยได้อยู่ยังมีเงินเก็บอยู่เนี่ยกลายเป็นว่ารัฐบาลอัดเงินเข้ามาแล้วก็เลยอาจจะทำให้คนเหมือนกับโดดเข้าไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงเยอะๆซึ่งพูดจริงๆ Bitcoin มันก็เป็นหนึ่งในนั้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็เราก็อาจจะอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ correlation ระหว่างตัว balance ของ Fed กับ Bitcoin สูงครับ